สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้ผมเปิดรายการใหม่แล้วนะครับ ชื่อว่ารายการมีงี้ด้วย ซึ่งจะรวมรูปภาพ ตลกตลกนะครับ ก็คือเช่นรูปที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ ก็คือจะตลกมากๆ คือเด็กเนี่ย แม่ไปทำงาน แต่ว่าเด็กคิดถึงแม่ก็เลยเกาะตามข้างหลังไปเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มานั่งตรงนี้นะครับ ซึ่งไปตรงนี้แทน ไปเกาะแทน ครับอีกสักพักเด็กคนนี้น่าจะตกรถนะครับ <laughs> รูปซึ่งจะหามากๆเลยนะครับ รูปที่สองนะครับ สไลเดอร์ ขอถามนิดนึง ตรงเนี้ยสไลเดอร์มันมันพังนะครับ ซึ่งมันพัง แล้วเขาก็ แล้วก็สร้างนะครับ ซ่อมแซม ซ่อมนะครับ ซึ่งซ่อมแล้วเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังอันตรายอยู่เหมือนเดิมครับ ก็คือสไลด์มาปุ๊บวืบตุบขาด <laughs> โอเค รูปต่อไปนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เริ่มอากาศหนาวแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะใกล้หมดหนาวยังนะครับ ซึ่งทุกคนก็อย่าลืมไปอาบน้ำอุ่นกันด้วยนะครับ แต่ว่าใครที่มีก๊อกแบบนี้นะครับ แล้วน้ำเย็นมากๆ วิธีการนี้ช่วยได้ครับ เอาเทียนมาไว้ข้างล่างเลยครับ แล้วก็มาตรงก๊อกนะครับ ซึ่งน้ำมันจะอุ่นมากๆเลยนะครับ <laughs> หามาก ต่อไปนะครับ คนเนี้ยเขาไปฉีดยามานะครับ แล้วคุณหมอก็แปะแผลเอ้ย แปะแผลให้นะครับ ซึ่ง คุณหมอฉีดยาตรงนี้ แล้วทำไมไปปิดแผลตรงนี้ ทำไมไม่ไปปิดแผลตรงนี้ล่ะคะคุณหมอ โอ้โห แตกเนื้อสาว โอ้ แตกขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห คืออากาศหนาวใช่ไหม แล้วคนนี้ก็เหงื่อแตก แตกแล้วมัน แตก แตกเยอะเกิน ดูหลายเม็ดมาก ใครมันจะไปนับเม็ดหมด <laughs> แตกเนื้อสาว เฮ้ย ผมกำลังจะไปส่งของครับ นี่จะไปส่งของหรือยังไงเนี่ย โอ้โห ให้ทุกคนงงครับ ตรงนี้คือคน ตรงนี้คือมอเตอร์ไซค์ ตรงนี้เป็นที่เก็บหลังรถอะ ไม่ตรงนี้เลย แล้วใครขับรถอะใช่ไหมโอ้มีสายตรงนี้อยู่ หันไปก็ตรงนี้มันก็หมุนไปหมุนมานะครับ <laughs> ไม่ซื้อยาเจี๊ยบถามไม่รู้จัก ไม่ต้องเด็กแม่ค้าสิ่ง นี่ขายอะไรเนี่ย เป็นพวกผัก ไม่ซื้อ อย่าถามใช่ไหม ถ้าไม่รู้จัก ก็ไม่ต้องกิน เออ แม่ค้าก็เซ็ง เลี้ยวซ้ายผ่านตลาด ฮะ มันต้องผ่านตลอดไม่ใช่เหรอ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด วงกลมแล้วก็ขีดตรงนี้หายไปไหน เลี้ยวซ้ายผ่านตลาดตลอดไม่ใช่เหรอ นี่เฮ้ยผู้หญิงคนนี้สวยแต่ในกระจก คือ ทุกคนสงสัยไหม ผู้หญิงคนนี้พอจริงหน้าตาแบบนี้ แล้วเขาก็ใช้แอป แต่ว่าเงาในกระจกอ่ะ มันสามารถเห็นคนนี้ได้ <laughs> คนเออผู้หญิงคนนี้ก็คือคนนี้นี่แหละครับ โอ้โห อะ เฮ้ย คือ เขาตากเหรอ หรือไง ต้องเสียบตรงนี้ด้วยเหรอ แล้วตรงนี้มันมันไฟมันจะดูดไหม
เขาต่อไฟ
เขาต่อไฟใช่ไหม โอ้โห ซักผ้าให้แม่หน่อยลูก ทำไงอะ เอาผ้าในถังสีเขียวในเครื่องซักผ้าทั้งถังเลย แล้วไงต่อ เสร็จแล้วเก็บของออกจากบ้าน ตืดไป <laughs> เดี๋ยว ไม่ใช่ถังแบบนี้ หมายถึงผ้าในถัง เอาเทลงไป <laughs> ปกติต้องเทลงไปหรือว่าหยิบใส่หยิบใส่ ต้องหยิบใส่ใช่ไหมเออ เออ เดี๋ยว ทุก
อยู่ได้ไง
ทุกคน ทุกคนครับ บ้านใครเป็นแบบนี้บ้างครับ ปัญหาคือใครจะทิ้ง โอ้โห
อยู่ได้ไง
นี่ คนที่นอนอยู่ตรงเนี้ย อยู่ได้ไง จะอยู่ได้ไง ไม่เก็บอ่ะสกปรกนะเดี๋ยวหนูก็มา อุ้ย เออ
ฮาโลวีนเนี่ย
ฮาโลวีน ทุกคนคิดว่าหัวอันนี้คือหัวอันนี้เหรอ แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ ดูขาตรงนี้ซะก่อน นี่ นี่คือเด็ก แล้วนี้ก็
เป็นหุ่นเนี่ย
เออ
หุ่น
เป็นหุ่น ใช่ไหม เป็นหุ่น แล้วเด็กก็นั่งตรงนี้เหมือนหัวขาดเลย ชุดก็ดำเหมือนกันด้วย เป็นรูป อืม อ้าว อ้าว เพิ่งสังเกต ทุกคนปกติอะ ส้วมเนี่ย มันจะต้องอยู่ตรงด้านล่างใช่ไหม แต่เนี้ย มีบันไดขึ้นไปสูงมาก แล้วอาบน้ำตรงไหน อาบน้ำตรงนี้เหรอ แล้วตรงนี้ก็ขึ้นไปข้างบน ลำบากขนาดไหน
เออแล้วทำไมแผ่นไม้ตรงนี้ทำไมไม่เอาไว้ในนี้อ่ะเดี๋ยวทำไมไม่เอาไว้หลังรถอ่ะ เอ้าแขวนไว้ตรงนี้ทำไม เดี๋ยว เขาคนเนี้ยเขาจะเอาตรงเนี้ยมาติดไว้ แต่ ตรงเนี้ย มีเหมือนเป็นแท่นไม้นะแท่นไม้อะไรไงก็ไม่รู้อะ เอามาไว้มีแล้วปัญหาคือมีเพื่อนเหยียบอยู่ด้วยนะแล้วเขาก็ติดอะ
อันตราย
อันตรายมากเลยนะครับทุกคนทุกคนอย่าทำตามรูปนี้นะครับอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับคือถ้าตกลงไปนี่ตายเลยนะครับ อ่า อันนี้ตั้งแต่วันศุกร์ที่สิบสอง เดี๋ยว ทุกคนครับปกติมันต้องเขียนอย่างนี้ครับ วันศุกร์ที่สิบสอง เดือนอะไรแล้วก็ปีพศอะไร วัน เอ้ยเขาลอกคนนี้ทุกคนดูวันศุกร์ที่สิบสองพฤศจิกายนพศอะไรอะ ข้อที่หนึ่งแต่งประโยค ทำกับข้าวหนูทำกับข้าวให้หมา แล้วอันนี้คืออะไร อ๋อ รูปก็จะมี แค่นี้นะครับ อ่ะ
คราวหน้าจะไปหาดูใหม่
ทุกคน ทุกคน
ชอบแบบนี้ไหมครับ
ถ้าชอบ ชอบรูปฮาฮาพวกนี้ไหมครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับแล้ว แล้วผมจะทำ มีงี้ด้วย แล้วก็เป็น รูปภาพใหม่ๆอีก หลายหลายรูปเลยนะครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็กระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย